สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราเอาใจนะครับคนที่มองหา SUV แบรนด์หรูนะครับที่ออกแบบภายนอก สวยงามนะครับสปอร์ตนะภายในหรูหรานะครับแล้วก็ให้ประสิทธิภาพในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ powerful นะครับบอกเลยนะสำหรับรถ ที่อยู่ตรงหน้าผมตามคอนเซปต์ที่บอกไปตะกี้นะครับคือเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็น Benz GLS สามห้าศูนย์ ดี นะครับ AMG นะครับ รถคันนี้ 4matic ขับ สี่ นะครับ โฉม ดับเบิลยู หนึ่งหกหก นะครับ รถคันนี้เป็นรถ ปีผลิตปี สองพันสิบเจ็ด สีเทานะ เครื่องยนต์เบนซิน สามพัน เกียร์อัตโนมัตินะครับ รถคันนี้วิ่งมานะครับ แสนหกหมื่นกว่าโลนะครับ รถคันนี้มือเดียว ไมล์แท้นะครับ ผมกุญแจรีโมทครบมือนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ อยู่ในการเช็คระยะเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับ รถมือเดียวไมล์แท้นะ รถคันนี้ครับเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ รถคันนี้เจ้าของแจ้งว่านะครับ ผู้ขายแจ้งว่ารถคันนี้สีเดิมทุกชิ้นนะครับ รถคันนี้สีเดิมทุกชิ้นไม่มีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้มีจุดที่น่าสังเกตอยู่ที่บริเวณนะครับ ปลายกันชนหน้าด้านซ้ายนะครับ มีรอยนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราเอาให้เห็นเลยนะครับ ว่ารถเข้ามาเป็นอย่างไรนะครับ ส่งมอบเราจะปรับปรุงแก้ไขปรับสภาพให้อยู่ในสภาพที่ perfect เป็นรถที่สมบูรณ์นะครับ เอาให้เห็นนะว่าเข้ามาเป็นยังไงนะครับ มีจุดไหนที่ยังเป็นจุดที่ต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแล service ให้ก่อนออกนะครับ บอกแล้วนะครับรถคันนี้เป็น SUV นะครับ เป็นตระกูล SUV ระดับ S Class นะครับของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะครับ ให้แรงบิดแรงม้าถือว่าใช้ได้นะครับ ออกตัวดีมากนะครับ แล้วก็ในการขับขี่ขับดี รถคันนี้เป็นรถขับสี่ให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ ในเชิงแบบออฟโรดนะครับ ในเชิงแบบถนนลื่นนะครับ ในเชิงการทรงตัวไม่ต้องห่วง รถคันนี้เป็นขับสี่แบบ full time นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ในแต่ละมุมกันนิดนึงครับ เรามาดูด้านนอกนะครับ ด้านนอกในบริเวณฝากระโปรงรถคันนี้ครับ ฝากระโปรงรถคันนี้นะ มี มีโค้ง มีขอบ มีลาย มีสันนะครับ ที่ขึ้นมาเห็นเป็นมิติทำให้ดูสปอร์ตนะครับ มีช่องลมบริเวณ ฝากระโปรงให้มานะครับ ในส่วนของด้านหน้าของรถคันนี้เริ่มจากกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ มาเริ่มดูจากด้านหน้ารถคันนี้มีโลโก้แบรนด์นะครับ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ ห่างกัน หลายๆเมตรนี้ก็ยังเห็นนะครับ เป็นแบรนด์ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็กระจังหน้าครับ มีเส้นสายลายขอบนะครับ เป็นเส้นนะครับ คู่ขนานนะสองเส้นนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าให้มารถคันนี้เป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ไฟหน้าครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ โคมไฟรถคันนี้ หมุนไปตามการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ ในส่วนของกันชนด้านล่างรถคันนี้มี Parking Sensor นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะความปลอดภัยให้มา หก จุดนะครับ ในส่วนของชายขอบด้านล่างเป็นชายขอบแบบโครเมียมแต่งมาให้ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ดูหรูนะครับ ตัดแล้วดูสปอร์ตดูหรูนะ ถือว่าด้านหน้าทำออกมาได้สวยสมบูรณ์นะครับ รถคันนี้แรงบิด หกร้อย นะครับ ตามข้อมูลนะ หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ อ่ะมาดูด้านข้างกันนิดนึงครับ เริ่มจากล้อรถคันนี้ครับ ล้อรถคันนี้เป็น Mac AMG นะครับ ห้า ก้านนะครับ ลายดาวนะ Mac นะครับ ล้อยางให้มานะครับ ก็เป็นล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นล้อติดล้อมาเป็นยางมิชลินนะครับ ใช้ต่อได้นะครับ อ่า โอเคครับ ในส่วนของบังโคลนรถคันนี้เป็นบังโคลนสีเดียวกับบอดี้รถนะครับ อ่ากลมกลืนกันไปเลยนะ ไม่ได้ตัดกันนะครับ เหมือนรถบางคันเนาะ สีสีแล้วก็บังโคลนอีกสี อันนี้เป็นสีเดียวกันนะครับ มาในส่วนของบันไดด้านข้างรถคันนี้ให้มาบันไดยาวนะครับ เป็นบันไดสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีปุ่มเป็นยางเนาะทำให้เวลาเราขึ้นลงโดยใช้บันไดจะไม่ลื่นนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างรถคันนี้นะครับ ครอบด้วยนะครับ ครอบด้วยไฟเลี้ยวด้านข้างมานะครับ แล้วก็ด้านล่างของกระจกมองข้างมีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาให้มานะครับ ในส่วนของอ่าในส่วนของที่จับรถคันนี้เป็นที่จับประตูแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นไม่ต้องใช้กุญแจเนาะ เป็น keyless นะครับ ก็ถือว่าก็โมเดิร์นไปนะครับ สีรถคันนี้รอบคันเป็นสีเทา สภาพสีรอบคันสวยครับ แล้วก็รถคันนี้จุดเด่นจุดขายจุดหนึ่งคือหลังคาเป็นหลังคาแบบ panoramic sunroof นะครับ panoramic sunroof นะครับ กระจกทุกบานยังเป็นกระจกเดิมๆจาก Mercedes-Benz นะครับ ด้านบนนอกจากมี panoramic sunroof แล้วยังมีราวนะครับ ราวหลังคาเนาะคู่นะครับ แล้วก็มีเสาสัญญาณนะครับ เสาสัญญาณวิทยุเนาะ ในส่วนของด้านหลังรถคันนี้เริ่มมาตั้งแต่สปอยเลอร์ด้านหลังเป็นสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ดวงที่สามให้มานะครับ แล้วก็ด้านล่างมาครับ มีไฟเลี้ยวไฟเบรกชุดไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะครับ เป็นโคมไฟนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ โคมไฟอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ GLS สามห้าศูนย์ ดี ตัวนี้เป็นดีเซลเครื่อง สามพัน ขับสี่ โฟร์ matic คือขับสี่นะครับ ประตูหลังของรถคันนี้ครับ ประตูที่ห้า เป็นประตูไฟฟ้าเปิดได้จากรีโมทนะครับ เป็นประตูเปิดปิดไฟฟ้า เบาะรถคันนี้แถวที่สาม สามารถที่จะใช้งานแบบเปิดปิดแบบพับได้เออแบบไฟฟ้าให้มาด้วยนะครับ เบาะรถคันนี้เป็นเบาะสามแถวสเปคสามแถวหนังนะครับ แล้วก็เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ ด้านล่างของรถคันนี้ครับ มี parking sensor ด้านหลังนะครับ หก จุดให้มานะครับ ด้านล่างลงมามีไฟทับทิมนะครับ แล้วก็มี ท่อปลายคู่นะครับ เป็นท่อคู่นะซ้ายขวานะครับ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับของชายขอบของกันชนก็มีโครเมียมครอบมาให้เนาะให้ดูตัดนะครับสปอร์ตหรูหรานะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ รถคันนี้วิ่งมา แสนหกหมื่น กว่าโล รถมือเดียว ไมล์แท้กุญแจครบนะครับ ถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สำคัญรถคันนี้เป็นประตูดูดนะ เป็นประตูดูด ห้า บานนะครับ อ่า เป็นประตูดูด ห้า บาน ภายในเป็นเบาะหนังภายในดำนะครับ สภาพภายในของรถคันนี้ครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มี shift paddle หรือ paddle shift ให้มานะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนี้ก็เป็นพวงมาลัยที่สามารถที่จะเป็นพวงมาลัยสามก้านเนาะ มี paddle shift ให้มาวิ่งมาแสนหกนะครับ แล้วก็ตรงกลางครับมีจอนะครับ ตรงกลางมีจอแบบ แปด นิ้วนะ อ่า เป็นจอ แปด นิ้วให้มานะครับ แล้วก็สภาพของคอนโซลด้านบนของคอนโซลจะเป็นบุด้วยหนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงนะครับ แผงคอนโซลนะครับ มีลายไม้เนาะทำให้ดูหรูหราไปอีกนะครับ รถคันนี้ภายนอกสปอร์ตสวยด้านในหรูหรานะครับ รถคันนี้แอร์มีแอร์แถวหน้าแถวกลางนะครับ แล้วก็แถวหลังนะครับ มีแอร์ทั้งแอร์คอนโซลนะครับ แล้วก็มีแอร์ที่บริเวณแอร์เพดานด้วยนะครับ รถคันนี้เราแจ้งแล้วเนาะว่ามี panoramic sunroof ให้มานะครับ ถือว่าสวยครับ รถคันนี้พวงมาลัย multi แจ้งแล้วนะครับ โหมดการขับขี่ปรับได้ ห้า ระดับ รถคันนี้เติมน้ำมันนะครับ เป็นตัวดีเซลนะ เป็นตัวดีเซลนะครับ ประกันศูนย์เบนซ์หมดเดือน สาม ปี สองสอง คือปีหน้านะครับ ออปชั่นคันนี้จัดเต็มมือเดียวป้ายแดงชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ เบาะหลังปรับไฟฟ้าแจ้งแล้วและรถคันนี้กล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นปุ่มแบบ Push Start Stop นะครับ บริเวณตอนหน้านะครับ รถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของสมรรถนะครับ รถคันนี้ให้สมรรถนะมานะครับ ถือว่าล้นๆเลยนะครับ รถคันนี้เป็นดีเซล สามพัน นะครับ ตามสเปคนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หก สูบดีเซล เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ แล้วก็ให้แรงม้านะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรมานะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด แล้วก็ระบบเบรกเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรก สี่ ล้อนะครับ เป็นดิสเบรก สี่ ล้อ วิทยุสเตอริโอนะครับ ตัวนี้ใช้ Harman Kardon นะครับ อ่า สวยครับ รถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ รถคันนี้บอกแล้วเป็นขับ สี่ แบบ full time นะครับ ขับ สี่ แบบ full time นะ หก สูบนะครับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ประเภทรถบอกแล้วเป็นตระกูล SUV ในระดับ S Class ของ Mercedes-Benz นะครับ เบาะคู่ไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะ แหมระดับรถท็อปขนาดนี้จะไม่ไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถหรู SUV ไปแบบทางครอบครัวไปได้สบายๆนะครับ ขับ สี่ ด้วยสบายๆ ในส่วนของ อาความสุขสบาย เดี๋ยวผมเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้แจ้งแล้วเนาะมี พนักพิงศีรษะปรับระดับได้นะครับ เบาะหลังพับได้มีช่องเก็บของด้านหลัง วางของแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ ที่วางแขนใหญ่นะครับ สะดวกสบาย โอเคครับ ประมาณนี้ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง นะครับ อยากจะเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะครับ ผมบอกรถคันนี้เป็น Rare Item SUV เป็น premium SUV แท้ๆนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์หรูแบรนด์ยุโรปนะครับ เป็นแบรนด์หรูอันดับต้นๆนะครับของ ในยานยนต์นะครับในโลกเรานะครับ ในตลาด ยานยนต์นะครับ ก็ถือว่ารถดี ใครที่สนใจรถคันนี้ติดต่อมาตามเบอร์ข้างล่างนะครับ ขอข้อมูล เพิ่มเติมติดต่อด้านล่างได้นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบนะครับ การชมรถยนต์มือสองผ่านคลิปวิดีโอกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เราจะมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับ วันนี้ครับผมรถคันนี้ยังมีออปชั่นเหลือๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะมาดูตัวจริง เข้ามาคุยกันได้นะครับ รถคันนี้สนนราคานะครับ ปิดท้ายอยู่ที่สามแสนอ่าสามล้านนะครับสามล้านหกหมื่นเก้าพันบาทสามล้านหกหมื่นเก้าพันบาทกับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มือเดียว ป้ายแดงนะครับ Benz GLS สามห้าศูนย์ AMG ขับ สี่ โฉม ดับเบิลยู หนึ่งหกหก นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาคันนี้สำหรับวันนี้รถดีอยากขายผมโตและน้องอู่ขอลา แต่เพียงเท่านี้มีอะไรโทรมาคุยกัน กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ สำหรับรถยนต์มือสองคุณภาพ ในช่องของเราจะมาเรื่อยๆอย่างนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ